ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณรอบๆก็ตาม หรือว่าในงานก็ตามนะคะ อย่าลืมค่ะมาให้กำลังใจด้วยนะคะ ในส่วนของช่วงบ่าย เราจะมีกิจกรรมจับแจกอีกเช่นเคยนะคะ รวมไปถึงการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งประจำปี 2558 ในระดับมัธยมศึกษา เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วที่เมื่อวานนี้นะคะวันที่ 9 นะคะ มีการแข่งขันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เขาก็จะมาโชว์ความสามารถนะคะ เป็นลูกหลานชาวเพชรบูรณ์ค่ะ ที่จะให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมความสามารถของพวกเขาค่ะ และขอเน้นย้ำอีกสักครั้งนะคะ
ครับผมเน้นย้ำ
ในส่วนของกติกา เพราะว่าในส่วนของหลักเกณฑ์นะคะ การตัดสินนะคะ คะแนนเต็ม 100 คะแนนค่ะ แบ่งออกเป็นทักษะทางด้านดนตรี ความเป็นมือความสอดคล้องของแต่ละเครื่องดนตรี
ครับผม
35 คะแนน การถ่ายทอดอารมณ์เพลง 35 คะแนน
เสนอแนะจากคณะกรรมการขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการครับ
ความคิดสร้าง
ที่มีผู้บริหารผู้มีเกียรตินะครับผู้ปกครองและที่สำคัญที่สุดครับเราเป็นเด็กๆและเยาวชนของเราในวันนี้ทุกคนนะครับ การประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ในรอบ มัธยมระดับชั้นประถมมัธยมศึกษาในวันนี้ ก็ได้ลงที่เข้ารอบ การจะขอให้ เยาวชนของเรานะครับ มี ทักษะชีวิตที่ดีขึ้นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกวงในวันนี้ครับ
อ่า ทีนี้ก็นะฮะเป็น รอบ สำหรับทั้งสองวงนะครับก็ นะฮะ สองวันก็ได้ให้คอมเมนต์ไปนะครับ ก็วันนี้ก็ นะก็ทำได้ดี แล้วก็หวังว่าข้างหน้าคงจะเห็นน้องๆทุกคนตั้งใจแล้วก็ นำสิ่งที่คณะกรรมการได้คอมเมนต์เอาไปฝึกเอาไปพัฒนา นะครับ แล้วก็คือบางสิ่งบางอย่างก็เล่นดนตรีปุ๊บก็ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการเล่น นะครับ ซึ่งเราจะไปเปรียบเทียบกับ ศิลปิน หรือนักดนตรีมืออาชีพไม่ได้ นะครับ ซึ่ง การที่เขาเล่นได้ดีมีฝีมือเนี่ยก็ต้องใช้ประสบการณ์หลายปี เพราะฉะนั้นเราอยู่ในระดับประถมเนี่ย เราต้องใช้เวลาให้มากที่สุด ถ้าใน1 ปี 2 ปีเนี่ยเราสามารถจะก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพได้ไหมได้ แต่อยู่ที่ตัวน้องๆทุกคน นะครับ